ค่ะ
ดีมากนะครับที่มีโอกาสได้นำ Miscellany of โขนหรือเกร็ดโขนนะครับโครงการที่เราเล่นที่ The Netherlands เนี่ยเป็น ครั้งที่ 5 เรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งที่แรกเนี่ยเราได้ premiere หรือรอบปฐมทัศน์เนี่ยที่ เมืองลาโรเชลนะครับที่ Center National Choreography ที่ฝรั่งเศสนะครับ และหลังจากนั้นเราก็ได้ไปเล่นที่โอเปร่าลีโมชเมืองใกล้ๆนะครับ แล้วก็เราก็นำ Miscellany of โขนไปที่ South America ที่ Dance Biennale ที่เมืองคาลีประเทศโคลัมเบีย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราประสบความสำเร็จมาก เราก็เลยกลับมาเล่นที่Museum Guimet ที่ปารีสเมื่อเดือน มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เดินทางมาที่นะกรุงดีเฮกนะครับ ซึ่งเล่น 2 รอบนะครับ ก็การเดินทางของ Miscellany of โขน Project ก็ถือว่า ใช้คำว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับ ก็ยังมี list ที่จะต้องเดินทางต่อในปีหน้าอีกมากมายทั้งทางด้านเอเชีย แล้วก็South America นะครับ ก็ ถามว่าประสบความสำเร็จหรือภูมิใจไหมกับโครงการก็ ต้องตอบตรงๆว่าก็ภูมิใจที่ภูมิใจก็คือภูมิใจของทีมงานนะครับ ศิลปินไทยที่มาจากสำนักการสังคีตนะครับ แล้วก็กรมศิลปากรรวมถึงกระทรวงวัฒนธรรมที่ ให้การสนับสนุนนะครับ ศิลปินไทยที่ ใช้คำว่ามีความสามารถชั้นสูงนะครับ ซึ่งได้มาเผยแพร่นะครับ ร่วมกับทีมงานที่ทำงานร่วมสมัยนะครับผ่านสื่ออื่นๆนะครับ เพื่อให้ ศิลปะบ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องโขนแล้วก็ดนตรีไทยเนี่ยให้ พูดถึงในตลาดการแสดงหรือแพลตฟอร์มที่ อยู่ทางด้านยุโรปแล้วก็South America นะครับ ก็ ถือว่าได้ มีโอกาสอย่างสูงที่เป็นคนไทยที่ทำงานด้านศิลปะร่วมสมัยได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานกับทีมงานที่ทำงานศิลปะด้านอนุรักษ์นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือทำให้เรารู้สึกว่า ได้กลับบ้านได้เรียนรู้ใช้คำว่ารากเหง้าของเราเองโดยที่เราไม่ตาม ความเป็นตะวันตกมากเกินไปนะครับวันนี้ก็คือสิ่งที่ โครงการให้กับผมมาตั้งแต่เริ่มต้นตั้ง4ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ในอนาคตเราก็ยังมีอีกหลายโครงการนอกจาก Miscellany of โขนแล้วก็ยังมีโครงการที่ต้องพัฒนาเรื่องของศิลปะพื้นบ้าน เช่น หมอลำนะครับ ซึ่งกำลังจะทำอยู่ก็กำลังจะ premiere ที่เมืองไทยวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะครับ อันก็ขอบคุณมากนะครับที่ คนไทยที่เนเธอร์แลนด์แล้วก็คนที่นี่แบบต้อนรับทีมงานเป็นอย่างดีงั้นต้องขอขอบคุณมากๆครับ ดั้งเดิมก็เรียนทางด้านวิทยาศาสตร์มาแล้วก็วิศวะเคมีนะครับตอนเรียนปริญญาตรีเนี่ย แล้วก็หลังจากปริญญาตรีแล้วก็ เปลี่ยนสายนะครับมาเรียนทางด้านการเต้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือพุ่งมาทางด้านการเต้นเลยจนกระทั่ง เปลี่ยน จากการเต้นมาเป็นลักษณะการที่ออกแบบสร้างสรรค์การแสดงหรือเรียกว่าทำ choreography นะครับก็ทำด้านนี้มาประมาณ30 ปี นะครับก็ทำด้านนี้มาตลอดเลยจนกระทั่งมา สร้างคณะเต้นของตัวเองสร้างเป็นผู้ก่อตั้งเทศกาลการเต้นร่วมสมัยโลกที่นำเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับ
ไม่ทราบว่าพี่นักแสดง แต่ละ ตัวนะคะเรียกตัวไหมคะนักแสดงแต่
ก็ได้ครับตัวละครนะครับ
ตัวละครนะคะจะถืออะไรสักอย่างหนึ่งเป็นมีดอะไรฉันเรียกพระขัน
เอาพวกนั้นเขาเรียกใช่ครับเพราะมันเป็น อันนี้เป็น choreography ที่เขาเรียกว่าแบบดั้งเดิมนะครับซึ่งเราไม่ได้เป็นคนคิดให้ครูบาอาจารย์เป็นคนคิดริเริ่มมาตั้งแต่ ดั้งเดิมนานมากนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการที่เขามีอยู่ใน choreography ก็มักบางครั้งก็จะมักจะใช้อาวุธนะครับก็ต้องสังเกตว่าทำไมถึงต้องถืออาวุธเพราะว่าตอนที่เล่นอาจจะเป็นตอนที่เลือกแค่ตรวจคนหรือการออกรบเพราะฉะนั้นอาวุธต้องมีนะครับเพราะว่าดั้งเดิมแล้วการแสดงพวกนี้เนี่ย พูดง่ายเหมือน marching นะครับจะเห็นว่าดนตรีเป็น marching หรือ war dance นั่นเองชนิดหนึ่งซึ่งใช้ในเรื่องของการทำพิธีกรรมหรือ ceremony ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเวลาพูดถึง marching พูดถึงเรื่องของ war dance เนี่ยก็ต้องมี weapon แน่นอนก็คืออาวุธนั่นเองนะครับก็จะสังเกตได้ว่ามีนะครับมันก็คือสอดคล้องกับตาม ฉากหรือตอนที่เราเลือกเข้ามาเพื่อใส่ในโครงการนะครับ
ทราบว่าโขน จะมีเฉพาะผู้ชายแต่ความจริงเสิร์ชดูก็มีโขนของคณะผู้หญิงเหมือนกัน
ก็แน่นอนนะครับยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับโขนถูกสร้างมาเป็นเวลาดั้งเดิมตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนกลับไปที่การค้นคว้าหรือศึกษา ก็ต้องไปดูว่าทำไมเขาสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเพราะและทำไมผู้ชายถึงแสดงนะครับปัจจุบันไม่มีสิ่งเหล่านั้นปุ๊บการที่เราจะ สืบสานหรือสืบทอดศิลปะเหล่านี้ไปก็ต้องผ่าน วิธีการอื่นๆ หรือผ่านสื่ออื่นๆ หรือผ่านกระบวนการอื่นๆนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะแต่ว่าผ่านเพื่อให้สิ่งเหล่านี้มันคงอยู่นะครับเพื่อการถ่ายทอดและสืบสานต่อไปในอนาคตนะครับมันก็เป็นไปได้ที่อาจจะต้องมีคณะผู้หญิงเล่นนะครับหรืออาจจะมีลักษณะที่เอาเทคนิคอื่นๆ เพื่อเข้ามาช่วยนะครับเพื่อให้สิ่งเหล่านี้ดำเนินต่อไปได้นะครับเพราะว่าเทคโนโลยีมีเดียเนี่ย มันล้ำหน้าไปมากแล้วนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องหาวิธีการเข้ามาเพื่อช่วยนะครับช่วยอะไรเพื่อช่วยในการสื่อสาร หรือเพื่ออนุรักษ์ด้วยนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ย
ในการเผยแพร่ออกไปในวงกว้าง
ถูกต้องครับ ถูกครับใช่ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามักจะต้องระวังคือไม่ควรไปเกินความจำเป็น แต่ควรกลับเข้ามาสู่ที่เราควร เรื่องประวัติศาสตร์หรือรากเหง้าว่าที่มาเขามาอย่างไร ทำไมเขาทำสิ่งนี้ทำไมเขาไม่ทำสิ่งนี้ นี่ก็คือสิ่งที่เรามักแบบดาบสองคมนะครับ การที่เข้ามาพัฒนาโครงการอะไรที่เป็นศิลปะของชาติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะมันเป็นสิ่งที่บอบบาง เพราะฉะนั้นเรามักจะต้องระวังว่าเราต้องไม่ควรไปเกินไปนะครับ สิ่งที่เราควรทำมากที่สุดคือเหมือนสนับสนุนหรือ support นะครับ วัฒนธรรมหรือประวัติศาสตร์ที่มันมีอยู่ในองค์ความรู้เหล่านี้นะครับให้ถูกต้องนะครับด้วยแค่เปลี่ยนสื่ออื่น ๆ เพื่อ มานำเสนอเท่านั้นเอง อย่างเช่น Miscellany of โขนก็ถือว่าเป็นสื่อชนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้คนเข้าถึงโขนได้มากขึ้น
ในนามของคนไทยในเนเธอร์แลนด์นะคะ
ครับ
ดิฉันขอเป็นตัวแทนขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์ที่ได้ เหน็ดเหนื่อยจะพูดอย่างนั้นเลยไหมคะ
ไม่เท่าไหร่ครับไม่เหนื่อยเลยครับผม
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย <laughs> ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยค่ะแล้วขอขอบคุณทุกอย่างเลยซึ่งว่าได้รับความรู้แล้วก็รักโขนมากขึ้นเลยค่ะจากที่ว่าไม่ได้รู้เรื่องหรือว่าคือถ้ามันไม่มี ความสนใจส่วนตัวมันก็ไม่เข้าไปค้นหา
ครับ
แล้วถ้าไม่มีใครมาให้นั่งดูอย่างนี้อะไรยังไงมันก็ยิ่งไม่มียิ่งห่างไปแต่ตอนนี้ใกล้โขนเข้าไปแล้วค่ะแล้วก็หมวยประทับใจมากเลยนักแสดงทุกท่านมือนี่ค่ะของอาจารย์
ไม่มีครับ
นิ้ ว
<laughs> นิ้ว
อ่อนไหมคะ
ไม่อ่อนครับ
ไม่อ่อน เอาไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าทุกคนโอ้โหแบบนิ้วนี่เป็นแบบคล้ายๆใส่ เล็บปลอมหรืออะไรเนี่ยที่ยาวๆฟ้อนเล็บนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นแล้ว เพื่อนๆนะคะที่ชมแล้วก็ประวัติของท่านอาจารย์นี่ความจริงแล้ว ได้เริ่มต้นมาก็ไม่ใช่เรื่องโขนแต่ว่าด้วยความสนใจและท่านก็ได้เปลี่ยนทิศทางมาทำตรงนี้อย่างจริงจังเพราะฉะนั้นอยากทำอะไรให้เริ่ม แล้วต้องใจรักด้วยใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับแล้วก็ต้องมี
ค่ะ
passion ที่จะทำแล้วก็ต้องมี patience หรือความอดทนอะไรเงี้ยเพราะถ้าไม่ผ่านไม่มี patience หรือไม่มีความอดทนเนี่ยมันก็ ไม่ประสบความสำเร็จ
เห็นท่านอาจารย์นั่งมองแล้วนั่งมองแล้วบางทีก็ยิ้มด้วยความสุขใจ อย่างนี้ดูกี่รอบกี่รอบก็ได้ใช่ไหมคะแน่นอนเลย
ใช่ครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งของงานตัวเองซึ่งคอยต้องคอยดูเขาแบบทุก
ค่ะ
วินาทีว่า เราสามารถช่วยนำศักยภาพของศิลปินแต่ละคนดึงอะไรเขามาออกมาได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับเพราะแต่ละรอบที่เล่น
อ๋อค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันเลย นะครับขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เราเล่นขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เราเล่นขึ้นกับ
ใช่ค่ะ
audience ขึ้นกับประเทศที่เราไปด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ก็พูดง่ายๆคือต้องให้
ค่ะ
ความสนใจเขาเป็นพิเศษนะครับดูแลเขาเป็นพิเศษว่า
อ่า
เราควร หลังจากที่เขาแสดงแล้วแต่ละรอบเนี่ยเราสามารถพัฒนาโครงการของเราไปได้อะไรได้อีกนะครับเราก็ต้องคอยสังเกต
ค่ะ
คนที่เข้ามารับชมด้วยว่า อายุวัยต่างๆวัฒนธรรมต่าง เล่นที่ไหนใครดู
ค่ะ
อะไรเงี้ยครับมันก็มีผลต่อการ
ค่ะ
ใช้คำว่าวิจัยด้วยนะครับไม่ใช่ทำแค่ขวดนี่เราต้องวิจัยคนที่มาดูเราด้วยว่าเขาเข้าถึงมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเราจะต้องปรับปรุงนะครับเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ หลายอย่างเลย
ใช่ครับมันก็พูดง่ายๆว่างานไม่เคยเสร็จ มันก็มีหนทางที่เราจะแบบพัฒนา
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ขึ้นไปได้อีกเยอะแยะมากมายเมื่อเราต้องคอยสังเกตนะครับเหมือนเก็บข้อมูลและ Data เพื่อไป analyze อีกทีนะครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าไปดูใน theater ในห้องใหญ่อย่างที่กรุงเฮก
ครับ
ก็อีกบรรยากาศหนึ่งอันนั้นก็สวยงามมีการเล่นเล่นแสงเล่นสีนะคะขอบพระคุณมากเลยท่านอาจารย์ก็จะได้เก็บของแล้วก็กลับไปที่กรุงเฮกขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกๆทริปเลยทุกท่านเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีคร
ขอบพระคุณค่ะ สัวัสดีค่ะ
บผมสวัสดีครับ
Wauw! Prachtige voorstelling.